เอ็ม จี ห้า เข้ามาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่หา เอ็ม จี ห้า อยู่นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้ไอพามานำเสนอเป็นรถที่สวย แล้วที่สำคัญนะใช้งานมาน้อยมากๆด้วยนะคะ คันนี้ค่ะ เอ็ม จี ห้า ตัวท็อปสุดตัว X นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า มาในราคาสุดพิเศษค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ได้มาเป็นเครื่องเบนซิน เครื่องของเขาไม่ใช่เบนซินธรรมดานะ ตัวนี้จะได้มาเป็นตัว เอ็ม จี เครื่องเทอร์โบนะ เดี๋ยวไอจะพาดูเนาะ ก็จะดูในส่วนของ body นะคะ เดี๋ยวมาเปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะ ว่าจะสังเกตง่ายๆเลย เครื่องเขาจะบอกอยู่ตรงข้างหน้าเลยนะคะ ของเขาจะได้มาเป็นเครื่องเทอร์โบ ดูก่อนเลยนะคะ อันนี้ได้มานะ ออปชั่นจัดเต็มชุดแต่งจากศูนย์นะคะ ตัวสีดำคันนี้นะคะ สีดำสีเดิมตัวปี สิบเก้า นะคะ ด้านหน้านี่เลยโลโก้เห็นชัดเจนเลยนะคะ กระจังหน้าแทบจะเป็นสีดำหมดเลยนะคะ มีคาดโครเมียมมาเล็กน้อยนะ แล้วก็โลโก้นะคะ อันนี้ก็เดิมๆเลยนะ ในส่วนของไฟไม่ต้องพูดถึงโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูดีมากๆนะคะ ความทันสมัยนะ ยกให้เขาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของออปชั่นนะคะ ทั้งภายนอกทั้งภายใน ในราคาหรือว่า segment เดียวกันเนี่ย ให้ออปชั่นมาไม่เท่าเขานะ ใครที่หารถที่ราคาประหยัดแต่ว่าเน้นในส่วนของความสะดวกสบายความหรูหราความทันสมัยนะ ยกให้เขาเลยค่ะ เอ็ม จี ห้า นะ มาไอพาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า แม็ก เอ็ม จี นะคะ แม็กเดิมจากศูนย์เลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบหก นะ อันนี้ก็เป็นไม่ต้องพูดถึงยางปีใหม่พร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ คันนี้คือใช้งานกันได้แบบยาวๆเลย เลื่อนมาสักนิดนึงนี่นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างคือให้มาแบบดวงยาวแบบนี้เลยนะคะ คือสวยสวยหล่อ พูดอย่างนี้ดีกว่า คนจะสวยก็ได้จะหล่อก็ได้อะมาด้านล่างนะคะ เป็นชุดแต่งของเขาก็จะเป็นสีดำสลับคาดกับสีแดงนะคะ เพื่อเพื่อเพิ่มให้มันมีลูกเล่นหรือว่าแบบ น่ามองมากยิ่งขึ้นละกันนะ มาไอพามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ เอ็ม จี ห้า ของเขานะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ โลโก้นี่เลยนะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ สามจุดนะ ชุดแต่งด้านล่าง อันนี้ให้มาเรียบร้อยนะคะอ่ะเวลาจะเปิดด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะเปิดจากรีโมทก็ได้นะ หรือว่าจะเปิดจากตัวรถเลยก็ได้นะคะ ดูความเรียบร้อยกันบ้างดีกว่า คือรถเนี่ยคันนี้แบบไอไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะ บ่งบอกถึงความเป็น เอ็ม จี มากเลยนะคะ ถาดรองนะจากศูนย์เขาเลยนะคะ ได้มาก็ดีเลยจากศูนย์นะคะ แล้วด้านล่างก็ยังมีในส่วนของแผ่นรองเป็นไม้แบบนี้มาให้อีกนะคะ ศูนย์ให้มายังไงคือคันนี้ก็ได้มาแบบ เดียวกันเลยนะคะ แล้วก็จะมียางอะไหล่แม่แรงอันนี้ก็ได้มา ได้พาไปดูในส่วนของออปชั่นที่พิเศษที่ไอแจ้งไว้ดีกว่าว่ามันเป็นตัวท็อปมันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในปะ มาไอจะพามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเรียบร้อยแค่ไหน รถปี สิบเก้า ใช้งานมาน้อยมาก เอาจริงๆไหมไอยังได้กลิ่นหนังกลิ่นใหม่อยู่เลยอะอะ เรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ก็คือสว่างมากนะ เพราะว่าอะไรหนึ่งเลยคันนี้ที่เขาให้มาที่ไอบอกว่ามันเป็นในส่วนของ ความท็อปของเขานะที่ รถ segment เดียวกันไม่ได้ให้มาคือหนึ่งเลยที่จุดสังเกตเลยนะคะ ด้านบนนี้เลยเขาให้ซันรูฟมาค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ ด้านในนะที่ไอดูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือยังไม่มีในส่วนของรอยที่เป็นตำหนิใหญ่ ๆ เลยนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ แต่ว่าเราเริ่มไปนี่เลยตรงแผงประตูที่เขาดีไซน์มาก่อนเลยดีกว่านะคะไอจะให้ดูเนาะด้านในส่วนของแผงประตูนะคะ ก็จะมีในส่วนของ soft touch นะคะ แล้วก็ถัดมานิดนึงก็จะเป็นตัวจับของเขานะ จะเป็นสี สีเทานะคะ สีเทาเงินนะ จะเป็นแบบด้านๆหน่อย มาในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันบ้าง คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมีจุดสังเกตของเขาคือ ตรงนี้นะคะ แผงด้านหน้าตรงนี้คือมันจะดีไซน์มาแบบ คือมันทันสมัยมากแล้วแหละ ก็จะมีในส่วนของแอร์นะคะสี่มุมเลยนะ จอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ touch screen นะคะ เดิมๆจากศูนย์นะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะมีในส่วนของเอ่อ ยู เอส บี นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะ แล้วก็ ที่จุดบุหรี่หรือ power outlet นะคะ เขาก็จะให้มา ก็จะตรงนี้ใช้งานได้ปกติเลย แล้วคือรถเรียบร้อยมากนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างใส่ของนะคะ จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้ดูในส่วนของด้านหน้าแล้ว เดี๋ยวไอพาไปดูที่นั่งด้านหลังบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับแคบไหมหรือว่าจะแบบ เรียบร้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่าค่ะปะ เรามาดูความเรียบร้อยเบาะด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่เขาจะดีไซน์มาเนาะคือคันนี้เขาจะให้แบบความหรูหรามานะ ในส่วนของตัวรถของเขานะคะ ซึ่งถ้าเป็น segment เดียวกันอย่างที่ไอบอกไม่มีแน่นอนไอตัวที่พักแขนเหมือนรถหรูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีแน่นอนคันนี้ให้มาค่ะ เอ็ม จี มีที่พักแขนซึ่งระดับ ก็คือดีเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ได้ออปชันที่แบบจัดเต็มในราคาที่แบบคุ้มค่าแน่นอนอ่ะเราดูภายนอกภายในแล้วเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าเรียบร้อยแค่ไหนไปดูกันปะนี่เลยนะคะ เครื่องของเขาคือเดิมๆจากศูนย์เลยนะ อย่างที่ไอ้บอกว่ามันไม่ใช่เป็นตัวเครื่องรุ่นเก่าตัวธรรมดานะ แต่ว่ามันจะเป็นเครื่องเทอร์โบ ซึ่งเราดูได้จากนี้เลยค่ะฝาครอบเนาะ เอ็ม จี ห้า หลายๆคันนะคะ ก็จะเป็นเครื่องธรรมดาอยู่นะ มันก็จะไม่มีในส่วนของตรงนี้นะ อันนี้ก็จะได้ไปเป็นเครื่องเทอร์โบก็คือขับสนุกกว่าเดิมแน่นอนนะคะ อ่ะนี่เลยนะคะ สีแต้มยังอยู่ในส่วนของน้ำต่างๆนะคะ คือสีเดิมปกติเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ตัวกันความร้อนนี่ก็คือไม่มีฉีกขาดยังดูดีอยู่นะคะ ก็เป็นของเดิมด้วยนะอ่ายังไงไอ้ฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ เอ็ม จี ห้า นะคะ เครื่องเทอร์โบคันนี้ หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาในราคา สามแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินยังอยู่ในเรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ค่ะยังไงไอ้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะฝากโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ไว้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย